เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นที่จังหวัดยโสธรครับ ผ่านมาแล้วประมาณ1 เดือน พี่ศักดิ์โรงไม้นำเรื่องนี้มาฝากครับ ดาบประหารครับ สวัสดีครับพี่ศักดิ์
สวัสดีครับคุณตั้มไอ้เรื่องเนี้ยมันผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
คือถ้าทุกคนได้ฟังเรื่องน้ำมันพรายอาจต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อน
ครับ
ถ้าฟังเรื่องน้ำมันพรายก็จะ รู้จักตัวละบุคคล
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
คือ พี่ดำ แล้วก็ไอ้ไทยเพื่อนผม
อืม
ต้อง พอมาตอนนี้เนี่ย คือ ตอนนี้ผมเล่าแล้วนะ
ครับ
ตอนเนี้ย คือไทยเขาอะ คือบ้านเขาอะมีที่นาเขาเยอะมาก ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ว่าบ้านเขาเนี่ยก็จะรับขุดที่ว่า บ่อน้ำบาดาล ทุกคนจะรู้ว่า ถ้าเราจะทำงานหรืออะไรหรือว่า ตามภาษาบ้านนอกอ่ะ น้ำบาดาลก็ต้องยังต้องใช้อยู่ถูกไหมครับ
ครับ
คราวนี้ ไทยเขาเนี่ย ก็ไปขุด อีกบ้านหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
เพื่อที่ เขาอ่ะ จะได้เอาน้ำมาใช้ได้ ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะตอนเนี้ยไทยเขารับว่าจ้างแล้วก็ไปขุด พอไปขุดเนี่ย ตอนที่ขุดแรกๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก ก็คือทุกคนก็คือขุดแล้วเพื่อให้น้ำให้น้ำมันออกมา แต่ตอนที่ขุดไปเนี่ยขุดเท่าไหร่เนี่ย ในความลึกผมไม่รู้นะเพราะ ไทยเขาไม่ได้เล่ารายละเอียดขนาดนั้นแต่เขาบอกว่าขุดไปแล้วอะลึกประมาณ2 เมตรแล้วอะ น้ำก็ยังไม่ขึ้น
อืม
เพราะ ไอ้ ทุกเขาใช้ ไม่ได้ใช้ ตัว ขุดที่ว่าไฟฟ้าแต่เขาคือใช้คนขุด
อ่า อ๋อไม่ได้ใช้หัวเจาะ
ใช่ใช่
อืม
พอขุด คนที่ขุดไปเนี่ยคือขุดอยู่2 วันนะ2 วันธรรมดาเนี่ยเขาขุดแป๊บเดียวคือน้ำก็ขึ้นแล้ว
ครับ
พอขุดไปเสร็จปุ๊บเขา ที่ไอ้ไทยมันบอกว่าขุดไป คนที่เล่าให้ใครฟังเป้ง คือไม่ไปโดนเหล็กอ่ะ
อืม
พอโดนเหล็กก็คือเขาก็ขุด คือเอามือโกยออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย คือ มือตัวเองอ่ะไปโดนเหล็กตัวนั้นอ่ะบาดแล้วเลือดไหลอ่ะ คุณเชื่อไหม พอเลือดไหลเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา
อืม
ก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมสำหรับคนที่จะขุดตรงนั้น พอขุดขุดขุดไปเสร็จปุ๊บเอ้ยทำไม นิ้วมือมันโดนบาด พอธรรมดาเนี่ยก็ไม่น่าจะโดนบาดแต่เป็นแผลลึกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเสร็จแล้วเขาค่อยๆคำไปแล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ยเจอคล้ายๆเป็นด้ามดาบอะแต่มันผุแล้วอะ โกยออกไปอะ แล้วเขาก็หยิบขึ้นมาพอหยิบขึ้นมาเสร็จเนี่ยน้ำมันพุ่งขึ้นมา
อ่าพุ่งสวนขึ้นมา
พุ่งสวนขึ้นมาเลยอะ
ครับ
พอน้ำสวนขึ้นมาเสร็จปุ๊บคราวนี้ไอ้น้ำที่พุ่งสวนขึ้นมาเนี่ย ถ้าธรรมดาคือ น้ำถ้าพุ่งขึ้นมามันต้องขึ้นแบบ เต็มร้อยถูกไหมครับ พอมันเนี่ย คือมันพุ่งเหมือนขึ้นเดียวแล้วก็จะเหมือนกับมีอะไรบังมันไว้อยู่อ่ะ
อืม
ไอ้คนที่ขุดเนี่ยเขาบอกมีว่าเขาก็เลยก็ค่อยแซะหา ก็เป็นดาบอีกเล่มหนึ่งอ่ะ เป็นดาบคู่อ่ะ
ครับ
สองเล่มนี้เป็นดาบคู่
อ้อ
โอเคก็คนก็ คนที่ขุดเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็รวบ เป็นของเก่า
ครับ
คนที่ขุดเนี่ยใน พวกว่า คนที่ขุดก็คือคนที่ได้ไม่ใช่คนที่ว่าเจ้าของที่ได้นะ
อืมก็คือคนที่ขุดเจอ
ใช่ใช่ใช่ก็เอาขึ้นมาทุกคนแล้วน้ำก็พุ่งขึ้นมาแต่
ครับ
ตอนที่คนที่สองอ่ะที่เขาเจอดาบอีกเล่มหนึ่งอ่ะ เขาขึ้นมาเขาบอกว่า เขาเห็นเหมือนกับคล้ายๆมี เหมือนเป็นเลือดอ่ะ ขึ้นมากับน้ำพุ น้ำที่น้ำบาดาลอ่ะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บโอเคขึ้นมาทุกคนก็ขึ้นมาเสร็จก็ไม่ได้เคยก็บอกทุกคนก็บอกผู้ใหญ่บ้านบอก ทุกคนว่าไอ้ไทยเป็นคนคุมงานอยู่บอกเอ้ยพี่ได้ละเป็นลูกไอ้ไทยได้มาดาบมาสองเล่ม พอได้ดาบมาสองเล่มเสร็จ ตรงนี้เสร็จปุ๊บได้ไทยก็คือเฮ้ยมันเป็นของเก่าของโบราณนะ อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าไม่มีอะไรก็คือบอกว่ามึงก็เอากลับไปละกัน พอไอ้คืนนั้น ทุกคนก็กลับไปก็คือโอเคน้ำบาดาล คือวางบ่อวางอะไรกันเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บไอ้สองคนที่ว่าขุดแล้วก็เจอดาบน่ะมันก็เอาไปคนละเล่ม ในคืนนั้นน่ะ พอเอาดาบกลับไปอ่ะ มันฝันอ่ะ มันฝันว่าตัวมันอ่ะ พนมมืออยู่อ่ะ
อืม
หน้าแท่นประหาร
โอ้
แล้วมีคนสองคนอ่ะ ลำอยู่รอบตัวมันอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็สะดุ้งตื่น
อืม
คราวนี้ไอ้ที่สองคนเนี่ยเขา คือ เขาเจออย่างเนี้ยแต่เขายังไม่ได้เล่าให้ใครฟังเขาคิดว่ามันเป็นความฝัน
ครับ
แต่ พอ ไปที่บ่อน้ำเพื่อที่จะวางรอง เพื่อที่ว่าทำตัวปั๊มน้ำขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
พอ จะไปวางรองเนี่ยไอ้เพื่อนไอ้สองคนเนี่ยเพราะว่าเอ้ยทำไมคอมึงมีรอยวะ มึงหนีไปเที่ยวผู้หญิงมาเหรอ
เหรอ มันเป็นรอยยังไงอะพี่
รอยเหมือนโดนฟันอ่ะเป็นรอยแดงๆอ่ะ
อ๋อเป็นรอยแบบขีดยาวๆอย่างเงี้ยเหรอครับที่คอ
รับคอ
อุ้ย
บอก มันบอกกูก็กลับไปนอนแต่ไอ้ มันก็บอกมึงก็เป็นนะเนี่ยมึงเห็นไหมรอยแดงๆรอบคอมึงอ่ะ
อืม
แต่เขาก็ชี้ให้รู้ว่า กูก็ไม่มีนี่ตอนกูออกมากูก็ไม่ คือทุกคนจะไม่มองว่าเพราะมันเป็นรอยเล็กๆถูกไหม
ครับ
รอยรอบคออ่ะ พอเสร็จปุ๊บ ไอ้ไทยก็มา ก็บอกว่าเอ้ย ไอ้สองคนนี้ทำไม คือมันเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นได้คือมันเป็นรอยแดงๆอ่ะ รอยแดงๆรอบคอตัวเองอ่ะ เอา พอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือพอวางรองวางอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็ เตรียมจะตั้งปั๊ม ก็คือมันเสร็จเวลาแล้ว พอ ทุกคนแยกย้ายกันไปเสร็จไอ้สองคนเนี้ย ก็กลับไปนอนเหมือนเดิมก็คือ บ้านเขาสองคนน่ะมีดาบคนละเล่มถูกไหม
ครับ
อีกคืนหนึ่ง ที่เห็นขึ้นมาเนี่ย เขาฝันว่า มีคนน่ะเอาดาบเนี่ย มาแนบที่คอเขาอะ แต่เขาพนมมืออยู่เหมือนเดิมแต่ไม่มีผ้าปิดตา
อืม
คือดาบเนี่ยมาแตะบนบ่าก่อน
ครับ
แล้วก็ลำทุกคนลำเสร็จก็แบบแตะ เหมือนคล้ายๆถ้าจะฟันนะ
อ่า
ทุก คือมันก็สะดุ้งตื่นอะคือเหงื่อไหลท่วมตัวเขาบอกเขานะ เหงื่อไหลท่วมตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนเช้าก็คือว่ามันไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติแล้ว ไอ้ดาบตัวนั้นน่ะ ที่เช้าเอากลับมาน่ะ เขาบอกว่าที่เขาหันกลับไปมองน่ะไอ้ตัวดาบน่ะ มันเหมือน มีลิ่มเลือดน่ะ มีลิ่มเลือดไหลออกมาฮะ
ที่ดาบ
อันนี้ อะไรนะ
ที่ดาบ
ใช่
อ๋อ
มีคล้ายๆเหมือนมีลิ่มเลือดไหลออกมา
ครับ
แล้วเขาก็กลับไป วันนั้นอ่ะก็คือต้องไปตั้งปั๊มใช่ไหมครับ ทุก คนที่ไปตั้งปั๊มอ่ะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก พอดีพี่ดำอ่ะเดินมาเสร็จปุ๊บก็เห็นสองคนเนี้ย พี่ดำอ่ะ ก็เรารู้ถ้าคุณตั้ง คนได้ยินพี่ดำใช่ไหม
ครับ
พี่ดำมาเห็นเสร็จปุ๊บเห็นน่ะมีคนสองคนยืนอยู่ข้างไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้สองคนเนี้ย
อืม
เขาลำดาบ พาดคอมันสองคนไว้อยู่
โอ้โห
โอ้โหแบบ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่ดำบอกเฮ้ยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยไอ้สองคน มึงไปเจออะไรมา พอเสร็จปุ๊บเขาก็เล่าว่าเขาไปขุดอะไรมาถูกไหมครับคุณตั้ง
ครับ
บอกมึงรีบเอาเลยเอารีบเอากลับมาเลยนะ ไอ้ดาบสองเล่มเนี่ยมึงรีบเอากลับมาเลยนะ มึงจะตายไม่รู้ตัว เขาด่ากันอย่างนั้นเลยนะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ดำเอามีดกลับมาใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็คนเอาเล่มมา พอเสร็จปุ๊บพี่ดำอ่ะเอามีดสองเล่มเนี้ยกลับมาแล้วก็ เอาไปทำพิธี ซึ่งพอไปทำพิธีเสร็จเนี่ยพี่ดำคิดว่าขอโทษคุณซ้ำนิดนึงพอดีมันคันคอ ฮัลโหล
ฮัลโหลฟังอยู่ครับ
โอเคได้
อ่า
พออันนี้ผมรวบนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้รายละเอียดขนาดนั้น
ครับ
คือพี่ดำเขาเอาดาบกลับไปเสร็จปุ๊บเนี่ย คืนนั้นเนี่ย นะพี่ดำเขาเล่าให้ฟังเลยโทรสายมาคุยกับผมเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ฝันเนี่ย เอาดาบขึ้นมาสองดาบสองเล่มนี้เนี่ย ตัวเขาอะ นั่งอยู่บนหลักประหารน่ะ
อืม
แล้วมีคนสองคนลำดาบรอบเพื่อที่ สมัยโบราณน่ะคนเราก็รู้อยู่ใช่ไหม นั่นแหละ พี่ดำตกใจอ่ะ ว่าไอ้ดาบสองเล่มนี้มันเป็นอะไรแต่ตอนนี้ในฝันที่บอกคือเขาจะโดนตัดหัวแล้วแต่เขาสะดุ้งตื่นน่ะ
อืมอืม
เนี่ยแหละ พอเขาสะดุ้งตื่นเนี่ยไอ้รอบไอ้ตรงคอเขาสองข้างอ่ะ ไม่ใช่รอบคอนะ แล้วสองข้างเนี่ยมีรอยเลือด ซึมออกมา
อืม
นี่คือสิ่งที่พี่ดำเล่าให้ฟัง
ครับ
นี่คือตอนที่ผมล่าสุดที่ผมว่าฟังที่ว่าเล่าเดือนผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ติดตามข่าวตรงนี้แต่ที่ได้รู้ว่าก็คือพี่ดำเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ไอ้ตรงคอเขาอะมีเลือดไหลออกมา
อ๋อจากที่เป็นรอยแดงๆอะนะ
เป็นเลือดเลยมีรอยแดงแล้วมีเลือดไหลแต่ไอ้สองคนนั้นคือแค่มีรอยแดงใช่ไหมแต่ของพี่ดำอะคือมีรอยแดงแล้วมีเลือดไหล
ครับ อืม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 
ทั้งสองข้างเลย
ครับ
เนี่ยแหละครับที่เขาล่าสุดนะแต่ผมยังไม่ได้ติดต่อเขาพอดีผมงานยุ่ง
อืม
เดี๋ยวจะถามเขาแล้วก็ให้เขาเล่าต่อว่ามันหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก
ครับอ๋อเท่ากับว่าอันนี้คือเรื่องนี้จบตรงนี้แล้วนะทีนี้ผมถามนิดนึง
ใช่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 
ได้ถามต่อไหมครับว่าดาบเนี้ยได้ตอนไปทำพิธีเนี่ยไปทำพิธีอะไรยังไงแล้วก็หลังจากนั้นเอาดาบเนี้ยไปเก็บไว้ไหน
นี่ยังไม่ได้คือไอ้ไทยเล่าให้ผมฟังคร่าวๆไง
อ๋อ คือตอนนี้เล่าให้ฟังแค่นี้
ใช่
ยังไม่รู้ว่าหลังจากนั้น ทั้งสามคนอาการเป็นยังไงแล้วก็ตัวดาบเนี่ยตอนนี้ตกไปอยู่ที่ใครยังไงถูกไหมครับ
คือตอนนี้ดาบอยู่ที่พี่ดำ
อ๋อ อ๋อ งั้นก็ต้องรอติดตามกันดูว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงต่อถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็บอกว่าเรื่องเห็นดำไอ้ไทยบอกว่า คือยังไม่ได้โทรกับมันแต่คงคิดว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับ อ๋อโอเค
ก็ขนาดว่าอาจารย์อย่างพี่ดำอ่ะ ยังเอาไม่อยู่อ่ะ ในความคิดผมนะ
ครับ อืม
มีรอย สองข้างอยู่ข้างคอแล้วมีเลือดไหลอ่ะมันไม่ธรรมดานะ
ครับ อืมอืมอืมงั้นเดี๋ยวผมรอติดตามแล้วกันว่า บทสรุปเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะฝากพี่ศักดิ์ไปอัปเดตให้ด้วยแล้วกัน
ได้ครับได้ครับได้แล้วก็คือเอาเรื่องล่าสุดมาเล่าให้ฟังเลยทุกคนจะได้รู้แบบ
ได้
เฮ้ยบางทีเนี่ยไอ้ของโบราณหรือของที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้
ครับ
มีความสำคัญอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่บางทีมันก็สะท้อนเข้าชีวิตเราได้นะ
อืมอืมอืม ก็แล้วแต่คนเชื่อแล้วแต่คนไอ้นี่แล้วกันครับ
แล้วใช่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 
อ๋อ นะไงคืนนี้ขอบคุณพี่ศักดิ์มากๆนะครับที่มาฝากเรื่องนี้นะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่
ได้ครับ
รับฟังโอ้วันนี้ได้เจอคุณตั้มหมูประทับใจมากได้เล่ากับคุณอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองเนี่ย
โอ้โห ได้ ได้ครับขอบคุณมากเช่นกันครับพี่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวรอฟังบทสรุปครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่
สวัสดี ครับเช่นกันครับทุกท่านครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ